เก่งไม่พอก็ต้องเป็นคนดีด้วย
อืม
มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนไม่พอแต่ก็ต้องมีสัจจะ
อืม
จะเหนือคนอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องมีความที่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนด้วย ก็ตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งที่แบบว่าเราเข้าสู่อายุ 35 แต่ว่าทุกครั้งที่เรามาเลือกตั้งเราก็รู้สึกว่าแบบเลือกเขาเรียกว่าอะไรอะความตั้งใจของเราเราก็อยากให้บ้านเราเราก็อยากให้สวยงามใช่ไหมคะ และยิ่งประเทศชาติยิ่งเป็นแบบสิ่งที่มันเราเกิดที่นี่เราอาศัยอยู่ที่นี่แล้วเราก็อยากให้สวยงามมากกว่าการที่ว่าเราพอใจที่เราจะอยู่ที่นี่ต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองเราก็อยากให้เขามองเห็นประเทศไทยของเราเป็นเมืองศรีวิไลย์อย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ อืม จ้ะขวัญ
เหมือนที่เวลาเราไปต่างประเทศแล้วเราชอบบ้านเมืองเขาอย่างเงี้ย
เออ จ้ะขวัญมีอะไรอยากจะฝากถึงนายกคนใหม่ไหมคะ
ก็
เออ
เอาใจช่วยนะคะแล้วก็คือขวัญก็ถึงแม้ว่าวันที่เราได้รับการไว้วางใจจากประชาชนทุกคนใช่ไหมคะก่อนเริ่มต้นขวัญก็ไม่อยากให้ทุกคนลืมว่า
ค่ะ อืม จ้ะ อืม
เราก้าวมาจากใคร
จ้ะ
เราก้าวมาจากประชาชนวันแรกที่เราได้มาเราได้มาจากการที่ว่าเราปราศัย
อืม อืม
เราพูดถึงนโยบายเรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน
อืม
ทุกท่านอ่อนน้อมถ่อมตนหมดในการที่ว่ายกมือไหว้เคารพคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันสุดท้ายที่เราดำรงตำแหน่งอยู่ก็อยากให้รักษาความอ่อนน้อมถ่อมตนตรงนี้เอาไว้
จ้ะ เออ
การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแล้วก็การมีสัจจะต่อตัวเองต่อวิสัยทัศน์ที่ได้ให้คำมั่นกับประชาชนทุกคนก็อยากให้ทำให้ได้อะค่ะไม่ใช่ว่าแบบพูดตอนเริ่มต้นอย่างเดียวแต่ว่าตอนกลางหรือว่าตอนช่วงสุดท้ายแล้วคือไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่แบบเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้หัวใจของคนสลายอะแล้วก็พอต่อไปในอนาคตเราจะมาขอความร่วมมือจากใครมันก็ไม่มีใครอยากให้ความร่วมมือแล้วเพราะว่ามันคือเขาเอาหัวใจของประชาชนไปทำลายแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขารักษาหัวใจรักษาสัจจะของคนทุกคนได้เขาก็จะดำรงอยู่กับประเทศไทยของเราไปอีกนานไม่ใช่แค่สมัยนี้สมัยเดียวค่ะ
จ้ะ
อย่างตอนมาวันนี้ตัวขวัญเองได้ติดตามสถานการณ์การเลือกก่อนหน้านี้ของการเมืองไหมคะ
<chuckles> ก็ติดตามบ้างค่ะแต่ว่าขวัญก็คือรู้สึกว่า
อืม
drama ค่อนข้างเยอะมันบางข่าวมันไม่สมควรที่ว่าจะ ดำรงแบบในเรื่องของการเมืองเราก็พยายามอยู่ในเรื่องของแก่นสารข้อมูลที่มันเรื่องข้อเท็จจริง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วขวัญว่าทุกคนเราก็มีวิจารณญาณของตัวเราเองว่าเลือกว่าเราจะให้ใครเข้ามาปกครองประเทศเข้ามา ช่วย ให้คุณภาพชีวิตของเราทุกคนดีขึ้นไม่ว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย หรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเขาก็ต้องการความช่วยเหลือความ คำว่าประเทศอะมันต้องงดงามมันไม่ใช่ว่าถึงเวลามาแล้วฉันจะไปพึ่งใครอะ
อืมจ้ะ
ค่ะแล้วส่วนตัวเองขวัญอยากให้แก้ไขปัญหาอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ใน
ก็จริงๆก็คือเรื่องคุณภาพชีวิตอะนะคะเรื่องเศรษฐกิจขวัญว่าการอะไรอย่างอื่นเนี่ยมันจะดีไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าความเป็นอยู่ของคนไม่ดีขึ้นถ้าเกิดว่าคนเราไม่กินอิ่มนอนไม่หลับสมองก็ไม่มี ประเทศเราจะเดินไปได้ไม่ใช่ว่าแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในการพัฒนาประเทศแต่ว่าเขาก็ต้อง พึ่งพาพี่ๆรากหญ้าด้วยเหมือนกันซึ่งถ้าเกิดว่าการบำรุงดูแลทะนุบำรุงเนี่ยควรจะต้องดูแลตั้งแต่ฐานยันไปจุดสูงสุดเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็น คำนึงถึงผลประโยชน์โดยส่วนรวมไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่าเอื้อผลประโยชน์แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมันก็ไม่ใช่คำว่าประเทศ
อืมอืม
เพราะมุมหนึ่งขวัญทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจด้วยป่ะขวัญก็เลยมองว่าเออแบบเราควรจะมองเรื่องเศรษฐกิจให้มันแบบไวที่สุดอะไรประมาณเนี้ย
ขวัญว่ามันคือรากฐานน่ะค่ะที่มันมั่นคงแล้วก็ทุกยุคทุกสมัยด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่
อืม
หรือว่าแบบ history ของแต่ละประเทศอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องทะนุบำรุงตั้งแต่คน
อืม
ก่อนถ้าเกิดว่าเราจะไปเรื่องอื่นแต่ว่าความเป็นอยู่คนไม่ดีแก่งแย่งกันหรือว่า มันก็ บ้านมันก็ไปไม่ได้หรอกค่ะไปไม่ได้ไกลหรอก
อือๆๆ
อย่างขวัญเองอยากนายกในอุดมคติที่ขวัญอยากได้เป็นยังไงคะ
เออเป็นยังไงคะ
เหมือนกับทุกคนเลยค่ะ
อืม
ก็คือเก่งไม่พอก็ต้องเป็นคนดีด้วย
อืม
อืม
มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนไม่พอแต่ก็ต้องมีสัจจะ
อืม
จะเหนือคนอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องมีความที่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยคือ
อืม
เราทุกคนไม่มีใครอยู่เหนือใครไม่ว่าจะสูงจากไหนทุกคนก็มาจากดินแล้วก็สุดท้ายก็คือ
อืม
สูงแค่ไหนเราก็ไปเหมือนกันทุกคนก็คือลงสู่ผงเถ้าธุลีเหมือนกัน
อืม
ครับ
จ้ะ
สุดท้ายแล้วฝากเชิญชวนเนี่ยค่ะเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว
โอเค ไม่กี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงแล้ว
ค่ะก็ อยากให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีนะคะรับผิดชอบก่อนที่เราจะไปว่าใครคนอื่นว่าทำไมต้องขึ้นมาทำไมคนนี้ต้องได้แต่ว่าเราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องคนอื่นที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าเราทำในส่วนของเราความรับผิดชอบเราให้ดีก่อนก่อนที่เราจะไปตัดสินคนอื่นก็ลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ